พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมาตำบักเขือค่ะ บักเขือม่วงพี่น้อง ยายจิ๋มปอกเปลือกมันออกแล้วค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าบักเขืออยู่นี่ บักเขือใหญ่ บักเขือม่วง เปลือกมันสิแข็งกว่าบ้านเฮาค่ะพี่น้องคะ ยายจิ๋มก็เลยขูดออกค่ะ เนี่ย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น มื้อนี้สิตำบักเขือพี่น้องคะ ใส่หมูสับค่ะ สู่พี่สู่น้องกิน เนี่ย กระทะตั้งไฟแล้วพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิเอาบักเขือลงค่ะ เฮ็ดเป็นแว่นเป็นแว่นพี่น้อง มันสิได้สุกทั่วๆ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เดี๋ยวต้มบักเขือให้มันสุกก่อนค่ะ มาหั่นหมูกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หมูยายจิ๋ม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปบดกันค่ะ เอาหมูลงบดค่ะพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ละเอียดแล้ว บักเขือสุกแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิปิดแก๊สแล้วค่ะ ปิดไฟละ เดี๋ยวสิตักมาพักไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ยายจิ๋มตักใส่มาพักไว้ก่อนค่ะ นะคะพี่น้อง ให้มันสะเด็ดน้ำกันค่ะ มาคั่วหมูกันค่ะพี่น้อง หมูสับใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวให้หมูมันสุกก่อนค่ะ ต้นหอมค่ะพี่น้อง หั่นไว้แล้วค่ะ อันนี้เป็นหอมแดง ผักชีค่ะ เอา เดี๋ยวเฮามาหั่นถ่าค่ะพี่น้อง ไว้ถ่าใส่ป่นค่ะ หอมแดงไว้ถ่าใส่ป่นค่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ต้นหอมค่ะ หั่นแล้วค่ะ รวมกันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ หมูยายจิ๋มใกล้สิสุกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้น้ำมันงวดจักหน่อยกันค่ะ นะคะ ยายจิ๋มกลับไปแล้ว แล้วเฮาก็สิมาตำบักเขือกันค่ะบัดนี้ บักพริก กระเทียมค่ะพี่น้อง หอมแดง ยายจิ๋มเอาใส่เวฟเอาค่ะ เดี๋ยวเฮาเอามาใส่ครกตำค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป เดี๋ยวยายจิ๋มตำบักพริกให้มันแหลกก่อนเด้อพี่น้อง จั่งมาใส่บักเขือกัน แหลกแล้วพี่น้อง ใส่บักเขือลงไปตำค่ะ บักเขือม่วง แต่ว่าเปลือกมันแข็งแข็งพี่น้อง ยายจิ๋มก็เลยขูดเปลือกมันออกค่ะ มันค่อยสิได้ตำง่าย กันค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวยายจิ๋มใส่หมูสับก่อนค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วค่ะพี่น้อง ตำให้เข้ากันค่ะ ใส่ปลาแดกกันค่ะ พี่น้อง ปลาแดกมันเค็มค่ะพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้ค่ะ ชูรสค่ะ ตำให้เข้ากันอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ผักที่หั่นไว้เอาลงไปค่ะ ยั่วให้เข้ากันอีกค่ะพี่น้อง ให้ผักกับป่นเข้ากันค่ะ จิ๋มค่ะ ป่นยายจิ๋มค่ะพี่น้อง ป่นบักเขือใส่หมูสับค่ะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มากินป่นบักเขือนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ป่นบัก พี่น้อง ป่นใส่หมูสับ อย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าค่ะ ผัก สลัดแก้ว ข้างนอกฝนก็ตกพี่น้อง ฝนก็ตกดีดี ผักกรอบๆ ผักก็กรอบๆ เด้อพี่น้อง กินป่นแล้วขึ้นฮอดบ้านเฮาพี่น้องค่ะ <laughs> เขือเทศราชินีค่ะ ส้มๆ หวานๆ ฟังเสียงฝนตกพี่น้อง แฮงๆ มา โอ้ยายจิ๋มแฮงปั่นผ้าเด้อพี่น้อง จั่งใดเนาะสิแห้งไหม อ่ะ มื้อนี้ก็มากินให้เบิ่งส่ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ มีหยังยายจิ๋มก็สิบอกเมิดสู่สิ่งสู่อย่างค่ะพี่น้อง ในการเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารค่ะ อ่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน คิดฮอดคิดถึงค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ